โอเคค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาบอกวิธีใช้ tirzepatide ของฉันแต่ละทีนะคะว่าฉันใช้อะไรบ้างและขั้นตอนวิธียังไงบ้างและเราสามารถฉีดใส่ตรงไหนได้บ้างนะคะ เราก็จะมาบอกว่าเราใส่อะไรบ้าง ก็ นี่สเปรย์แอลกอฮอล์แล้วก็เข็มฉีดยาขนาด หนึ่งมิลลิลิตร นะคะแล้วก็น้ำเกลือแล้วก็ขวด tirzepatide ที่ยังไม่ได้ผสมอะไรและยังไม่ได้แกะนะคะ เราจะมาบอก เกี่ยวกับเข็มฉีดยาก่อน เข็มฉีดยาขนาด หนึ่งมิลลิลิตร กล่องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ข้างๆเขียนว่ากระบอกฉีดยาอินซูลินเดอร์มาไซขนาด หนึ่งร้อย ยูนิตหรือ หนึ่งมิลลิลิตร พร้อมเข็มฉีดยาขนาด สามสิบ จี คูณห้า สิบหก นิ้ว แปด มิลลิลิตรนะคะ ข้างในก็จะเป็นซองแบบนี้ซองเข็มฉีดยาของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอเคค่ะเราจะมาบอกขั้นตอนวิธีทำกันเลยค่ะว่าทำยังไงบ้างนะคะ นี่คือขวด tirzepatide ที่ยังไม่ได้แกะเราก็จะแกะจุกตรงนี้ออกก่อน จุกนี้ออกก่อนนะคะแล้วก็ น้ำเกลือ ของเราเราก็จะเปิดจุกตรงนี้ออกก่อนนะคะแล้วเราก็ใช้เข็มฉีดยา นี้ นี่ค่ะเราก็จะ แกะจุกตรงนี้ออกก่อนนะคะสเปรย์แอลกอฮอล์ ฉีดที่ปากขวด tirzepatide ก่อนนะคะเพื่อล้างสารสกปรกสิ่งสกปรกออกก่อนนะคะ มั่นใจว่าสะอาดแล้วอย่างนี้ โอเคค่ะเราก็จะใช้เข็ม ฉีดยาของเราแต่ตรงนี้ออกก่อน นี่ เราก็จะ ใช้เข็มฉีดยา จุ่มเข้าไปในปากขวดของ น้ำเกลือ เราจะใช้น้ำเกลือ หนึ่งมิลลิลิตร เลยนะคะ เพื่อจะผสมกับ tirzepatide นี่ค่ะเราใช้น้ำเกลือ หนึ่งมิลลิลิตร เพื่อที่จะผสมกับ tirzepatide ของเรานะคะ นี่คือขวด tirzepatide ที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะ จิ้มลงไปที่ปาก ขวด tirzepatide อย่างนี้เราจะไม่ฉีดลงไปในแป้งของ tirzepatide โดยตรงนะคะเราจะฉีดลงที่ ข้างๆขวด แบบนี้นะคะ เราจะฉีดลงไปข้างๆขวดเพื่อให้มันไหลลงไปผสมกับ tirzepatide ข้างล่าง เองเราจะไม่ฉีดลงไปในแป้งของ tirzepatide โดยตรงเราก็จะเขย่าเขย่าให้รู้ เพื่อให้มันผสมกันและละลาย ละลายได้แบบ เต็มที่นะคะเราต้องช่วย เขย่าเขย่าแบบนี้กวนๆแบบนี้ให้มันผสมกันนี่ค่ะมันก็จะเป็น โอเคค่ะเราก็จะใช้เข็มฉีดยาที่เราแกะออกแล้วเมื่อกี้ จิ้มเข้าไปที่ปากขวดของ tirzepatide อย่างนี้ เราจะไล่อากาศออกก่อนนะคะทุกคนเพราะว่า บางบางบางครั้ง เราไม่สามารถ ดึงยาออกจากขวดได้ฉันเคยเป็นครั้งแรกนะคะ นี่เราจะดึงออกแบบนี้ก่อนนะคะเพื่อไล่อากาศ แล้วก็จิ้มลงไปใหม่นะ แล้วก็เทขวดลงมาอย่างนี้นะคะแล้วก็ ดึงยาออกมาเลยจะดึงได้มากถ้าเราไล่อากาศออกก่อน เราจะใช้ขนาด ยี่สิบห้า unit โอเคค่ะนิต้าก็จะมาบอกว่า tirzepatide มันใช้ทำอะไรและมีประโยชน์อะไรแล้ว สามารถฉีดใส่ตรงไหนได้บ้างนะคะ tirzepatide ของเราจะใช้อยู่ที่ ยี่สิบห้า unit นะคะ มันจะคุมหิว คุมเหมือนคุมอาหารอะไรประมาณนี้มันจะไม่ทำให้เรามีอาการหิวข้าวหิวจุกจิกกินของอาหารขบเคี้ยวหรือกินของจุกจิกเหมือนชีวิตประจำวันเรานะคะคือเราจะหิวแบบหิวบ่อยไม่แบบกินอาหารมื้อเย็นหรือ อาหารมื้อใหญ่ๆที่เราแบบกินกันทุกครั้งเวลาไปเจอเพื่อน ไป ออกไปข้างนอกเราจะเข้าเซเว่นเนี่ยก็มีแหละขนมติดไม้ติดมือออกมาแต่ นิต้าใช้ตั้งแต่ใช้อันนี้มา ไม่เคยเสียเงิน ซื้อขนมขบเคี้ยวเลยไม่เคยเลยแบบเลขนมนมเนยเค้กอะไรเนี่ยไม่อยากกินเลย ไม่หิวเลยแต่เราก็ต้องกินข้าวกันนะตอนเช้า นิต้าจะใช้อันนี้เฉพาะหลังกินข้าวเช้าเท่านั้น เพราะเราร่างกายเราก็ต้องการอาหาร คาร์โบไฮเดรตโปรตีนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้อง เรา เราก็ต้องกินเราก็ต้องทานนะคะไม่ใช่ว่า ใช้ตัวนี้แล้วไม่หิวคุมหิวไม่ทานอะไรดีกว่าอะไรแบบนี้ก็ไม่ใช่นะคะคุมร่างกายเราก็ต้องการสารอาหารอะไรประมาณพอนิต้าใช้ตัวนี้เสร็จแล้วแล้วก็คุมหิวแล้วก็เข้ายิมออกกำลังกาย workout วัน วัน ไม่ได้ตรงเวลาแต่ก็เข้าทุกวัน แล้วก็ไม่กินอาหาร ขยะจึงไม่เลย ประโยชน์ของมันก็ เท่านี้แหละค่ะทุกคนโอเคนะคะบ๊ายบาย